อ้าวเฮ้
อ้าวเฮ้ยังไม่เฮยังไม่เฮ
หุย เลยหุย ไอ้นี่เพลงมีเพลงเพลงอะไรวะ
เอาเอาเลยเลย
เพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะ
นี่เหรอ
กองทัพ กองทัพงูอะไรนะ
กองทัพงูเห่า
เออกองทัพงูเห่าเออโอ้ย
ยืนต้องไป
กองทัพงูเห่าเนาะที่มันขนปูนนะเนาะ มันมีเพลงของมันอ่ะ
ค่ะ หุยเลยหุย
เพลงอะไรของมันเนาะ
จะทำสามหมื่นครับสวัสดีครับ
สมัยนู่นเนาะ
คุย
ครับผม
สามสิบปีที่แล้ว
รู้เรื่องพ่อไม่ได้ไม่เอาพอเพียง
จ้าโอ้ย
ใช่
หุยเล่หุย
น่ารักอย่าลืมช่างทัดกกอกด้วยนะช่างทัดกกอก
คุยตรงนู้นแล้ว จ้าเรียบร้อย ประมาณนั้นแหละ
ที่หนูดูพี่แอนต้องเล็กๆนะ
ฮะ
ต้องนั้นน่ะอยู่ในมือนะต้องรั้วนะต้องเขานะ
ฮะ
เอาดิน ก้อนเล็กๆมาอุด
ก็ยังครึ่งทางยัง
เหลืออีกร้อยคู่พี่
อีกร้อยคุอีกสองถังโอ้ทำไมเยอะจังร้อยคุ
เทไปไม่รู้ไปไหนหมดพี่หาย
โอ้ยโอ้ย
มันหลงรูหนูวะ
ไปหายไป ลงห้วยหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรั่ววางก่อน
ไปเจอไอ้เปล่ารู้ผวงเปล่า
มันไปทางไหนวะ
มันเป็นโพรงเหรอ
พี่ดูว่ามันน้อยกว่าเขาได้นั่นน่ะ อ้าวหุยเลยหุย
อันนี้ช่างตั้มนี่แป้งนี้หาซื้อได้ที่เซเว่นกระป๋องละสี่สิบห้าบาท แป้งธนาคาร จ้ะถ้าอยากทาก็ไปซื้อทานะคะ กระป๋องละสี่สิบห้าบาทดูแลเรื่องผิวอยู่กลางแดดกลางฝนกลางอะไรก็ทาได้หมด แต่อย่าไปทาตอนกลางคืน
ที่พี่ตาอยู่นี่เหรอ
ใช่แป้งธนาคารกระป๋องละสี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้องดูแลเรื่องผิว ป้องกันแสงแดดได้ด้วย จ้า เออครีมกันแดดไม่ต้องขายเด้อ
ตอนแรกเนี่ยพบตลอด
ก็คอยทามาทุกซุมือซุมือ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหัวใจรัวๆหน่อย ตำบลของเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันก็จะเสร็จแล้วนะครับ
โอ้ย เอ๊ะรู้สึกว่านี่มันจะนานกว่าเขานั่นนี่ ฮะ
ก็มันยาว
มันเป็นยังไงตั้มเอ้ยคือมันนานเลยอันนี้
อะไร
ยาว
ปกติเนอะ
มันลึกคือมันลึก
อ๋อมันลึกกว่า
มันลึก
มันลง
ครับ
รู
ฮะ
พี่อ๋อมันลึกหลุมนี้นะ
ปลวกหมดแล้วพี่
อ๋อมันไม่ได้
นี่หลุมนี้จะลึกแล้วก็ใช้เวลานานที่สุดเลยหลุมนี้
โอ้มันสองฝาโอ้โห
อ่าต้องเข้าใจต้องเข้าใจหลุมนี้นะคะ
สองสเต็ปเลย มันลึก
ที่เราไม่ได้เทคานก็เพราะหลุมนี้แหละค่ะ
ใจ
เอาเหลืออีกห้าสิบ
เนี่ย
อ๋อมันมันสองเท่ากันนี่ใช่ไหมเนี่ย
อ่า
อ๋อมันสองเท่า
ใช่ใช่
อืมเอาแล้วไปคือว่ามันหายไปไหนหมดทีเอาที
ไม่งั้นคงได้เทตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่ไหวแล้วด้วย
บุกออก ไต้หวันใต้
ปิดปิดปิด
วัน อะไร
คุณแม่ขนตามั้ง
ชัดดีค่ะไม่ห่วงใจ
แม่ขนตา
ช่างท่านไม่ได้ไลฟ์สดยังไม่ได้ไลฟ์สดเดี๋ยวไลฟ์สดยังไม่ได้
จ้า
จ้าเออดันนั้นให้เพื่อนแหน่เพื่อนจะได้ไลฟ์สด
กนกวันค่ะ ร่มสีชมพูคือใครครับทายทายค่ะลุงต่อยลุงต่อยคิดว่าใคร
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีงานอีกเยอะนะคะที่ต้องทำนะคะช่าง
ลุงต่อยถามร่มสีชมพูคือใครครับ
ให้ทายครับ
เอ่อช่างแอนนะคะก็จะไปทำบ้านช่างอ๋อ
ก็เลยให้ลุงต่อยทาย ลุงต่อยสะพานดำ
ช่างอ๋อช่างชิดนะคะ
ถามว่าคือใครครับพี่น้อง
ก็ยังมีอีกหลายช่างนะที่ต้องไปทำนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าเสร็จช่างตรงนี้แล้วก็มีงานอีกหลายช่างเลย
P I N
นะคุณช่างทัศน์
ภาษาไทย F I I เป็นคนใช่ไหมชัดเจนครับจากคุณชยาดา
เออ
อ่ะลุงต่อยทายมาค่ะลุงต่อยสะพานดำ
เออเออ เดี๋ยวตอนนี้ทำ
เออมันเป็นน้ำยา
ทำบ้านช่างแอ
เจนชัดเจน
มันเป็นของมันอยู่แล้ว
นก่อน
จ้าชัดเจนค่ะชัดเจน
step ของมันคือเทคานอยู่แล้วต้องแข็งอยู่แล้วแข็งแห้งเร็ว
อ่ะเข้ามาแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะที่บ้าน ไม่ทราบค่ะ
เหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งเด้อพี่อ๋อนี่
หาคุณอ๋อร่มสีชมพู
ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
กดแล้วจ้าขอบคุณนะคะ
อ่าได้ไปแล้วหนึ่งครึ่ง
เหลืออีกครึ่ง
ใช่คุณอ๋อเปล่าอ๋อใช่จ้ะคุณลุงต่อย
พี่อ๋อเริ่มหมดแรงเริ่มหมดเสียง
ถูกต้องจ้ะลุงต่อยทายถูกจ้า
เฮ้ย
พี่อ๋อเริ่มหมดเสียง
อืม
ปูนในกะละมังเหลือหลายบ่ซุน
ลุงต่อยทายถูกฝนฝน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เริ่มไปจะตก
เดี๋ยวมันมันทะลุ
พอ
พี่ตาม
อ๋อ
สักพอ
มันทะลุ
นี่ค่ะถนน
สักก่อนเด้อ
มันทะลุ
ทั่ว ร้อน
อันนี้เทได้อยู่
เอา
ตกก็ตก
พักก่อน
ตกก็ตกแบบ
มามามาเลย
เอามาเลยกัน
มาเลยมาเลย
มาไม่ได้
ไม่
มันจะ
พักไม่
พักแล้ว
แข็งเลย
ได้แล้ว
ไม่พัก
นี่นะ
เดี๋ยวพักเดี๋ยวมันจะขี้เกียจนะ
เออเสร็จแล้วพักรอบเดียวเลยครับ
ปูนมันมีเวลามันอยู่ได้นี่นะ
ไปล้างหลายรอบเลย
เด้งจะกระเด้งจะกระเด้งแต่ถึง
ขอบคุณค่ะคุณพี่ดาวทำ
จับมือถือจับหน้าจอมือถือนี่พังเลยนะ
ให้กำลังใจ แล้วจ้า
ต้องล้าง
เอาเทเลยเทเลย
ขอบคุณค่ะพี่ดาว
มันมันจะมันจะกัดแล้วมันจะขูดหน้าจอ
เดี๋ยวผมหาวิธีจัดการ
กำลังใจขอบคุณค่ะ
เคยเคยเป็นมาหลายรอบแล้วตอน
สุดยอดค่ะ
คือบางทีมือไปสะกิดจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้
ใส่แว่นตาดำอีก
อย่าทำต้องไปล้าง
อุ้ยแดดมันร้อนค่ะแดดบอกเลยร้อน ทีนี้ก็ยังใส่เลยค่ะเพราะมันร้อน
มันเป็นเศษดินไง
มองไปถนนเนี่ยโหแบบแสบตาจริงมองหลังคาบ้านลุงพลแบบ
ไอ้ทรายทราย ทรายแล้วไปขูดกับ
จวดเลย
โหหน้าจอมันก็ลายแล้วมันก็พัดขึ้นไปอะไรแบบ
ก็กดให้ทุกช่องเลยค่ะจ้ากด
เดี๋ยวพี่
นะคะ
เช็ดตัวก่อน
ยอดเลยลุงพลได้ลุงพลอ๋อหมวกสวยนะ รั้วค่ะคุณวันธนารั้วจ้ะ อะไร คุณลุงต่อยบอกว่าที่ทายถูกจำรูปร่างได้ผู้หญิงอ๋อค่ะมีวงเล็บพุงด้วยนะ ไม่มีพุงที่จำไม่ได้นะมีพี่อ๋อร่มด้วย สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะสู้ๆ พี่ต่อยคือบ่าวต่อยเปล่าไม่ใช่ค่ะ ลุงต่อยแกกำลังจะอยู่ช่องไอที สะพานดำ
พี่อ๋อเริ่มแล้วค่ะพี่อ๋อเริ่มแล้วนะ
ไม่เขาไม่เอาพุงไว้เนี่ย
แหมพุงไว้
ไอ้กล้องนี่นะ
ลุงต่อยยังบอกจำได้เขาจำพุงได้
นั่นเห็นไหมน่ะ
ลุงต่อย
โอ้ยจำได้หมองเดียวเนาะต่อยเอ้ย
ไอ้ลุงต่อยได้ชอบลุงต่อยก็ฟังได้
ห่วงยาง
ยางเหนียวมาจากกล่อง
ต้องไปซื้อไอ้นี่มารัดพุงแล้วค่ะสเตย์รัดพุง
คือว่ะเนาะ
โอ้ยอัพ
อย่ารัดเลย เดี๋ยวไม่ได้กินหนูตะชาน
ได้ดูกินหนูตา
รัดพุงแล้วจะไม่ได้กินหนูตะชานนะพี่อ๋อ
นี่เนาะเนาะ
ใช่ปล่อยพุงแล้วแหละได้กินหนูตะชาน
คืออะไรได้กินเพราะพุงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ได้กิน
เพราะอะไร
ถามไม่ดานี่เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันไหมล่ะ
รัดแล้วมันแน่นไงมันก็กินไม่ได้
เอาเวลากินเอาออกดิ
น้ำแข็ง
ไวเด้อไวเด้อคุณเก็บตัวเด้อ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวแหละอีกไม่กี่ถังแล้วเสร็จแล้ว
ร้
อนอย่างนี้ทำไมมันเริ่มแข็งเนี่ยพี่อ๋อใช่พี่อ๋อรู้ก็ตอนนี้แหละ เอฟ ซี บอก
พี่เลิกข้าวเย็นแล้วก็เลิกกินกาแฟแล้ว
เนี่ย
แต่ว่าถ้าเลิกเบียร์เนี่ยมันจะดีกว่าอย่างอื่น
อะไรไม่เคย
ก็นั่นเด็กก็บอกถ้าเลิกเบียร์เนี่ยมันจะดีกว่าอย่างอื่น
ตายดิ
ตายนะของขาดได้ไงพี่อ๋อเอาเอาไหมจะไปจัดให้
คุณมาเยอะแล้วเนาะ
เอาไหมจะไปจัดให้
เอา
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
ให้เสร็จก่อนเถอะ
โอเค
แม่ดา
โอ้เอาเร็ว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 โอ้ยมีคนเรียกเราวันนี้
มามาเร็วๆใคร
กดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ๊เสียงดังคนเดียว
คนเดียวก็ยังเอา
กกอกกกตูมแท้ๆเลยค่ะ แต่ว่าช้าค่ะ ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์
ยังลาอยู่นะกับบ้านนะ
ใครจะเหมือนหนูชุน
ไม่ผ่านกฎ
เอาพอดี
ค่ะยังไม่ผ่านกฎเลยค่ะ
เบิร์ดก็หมดมาพอดี
เอฟ ซี ช่วยดันๆ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเทอีกพอดี
เข้ามาเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้
แค่กับบ้านแหละกดกดมา
หมดครับ
เออพอดีเลย
หมดบ่
หมดพอดี
จบจบเกม
อ้าวพอดี
อ่าหมด
ตบมือให้ตัวเองหน่อยพี่อ๋อเย้ adisorn ตบมือ
ยา
เสร็จแล้ว
เอาเข้ามาอีก
อ้าวมาแถมแถมแถม
ต้องมีของแถม
ไม่เอาครับ
อ่าเลิกแล้วนะ เลิกแล้ว
ได้
ตบมือได้แล้วเย้
ไปหน้าบ้านเลยบอก
ครูหนึ่งครูหนึ่ง
คู่หนึ่งใครจะเอา
ครูหนึ่ง
ไง
มันได้ใช้ล้างยางเนี่ย
ไปไปพี่อ๋อโชคดีเดี๋ยวเรียก
หามไปเนาะ
มันจะเกินไปแล้วนะ
ไม่เกินนะไม่เกิน
ว่าทำไมนั่งอยู่ได้นะ
เอาเราก็ต้องมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ตัวเอง
ต้องหาลูกไปมาเลย
เสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
ว่าจะได้นะคะ
ดูข้างหลังป้ายัง
ยกกล้องมายกกล้องเดี๋ยวพี่เฟื่องยกเองเฟื่องมานี่
ไปยังอ่ะ
ไม่ต้องถือกระเป๋ากระเป๋าไปนี่แหละป้าเอาไว้นี่
ร่วมแรงกันไหนเนี่ย
ป้าอยู่นี่ป้าไม่ได้ไป
ร่วมแรงร่วมใจกันจ้าถามต้นหอร้อนไหมโอ้ไม่ต้องถามค่ะคุณ เอ้ยร้อนค่ะร้อนอยู่แล้วที่ร้อนอยู่แล้วน่ะ เอาเข้าไปหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วต้องขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ร้อนโดนคอ
ขี้เกียจไปเหมือนกันร้อนมาก พร
คองเลยเหรอเอาลงคลองเลยพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ
ร้อนจริง
เออมา ค่ะ
ยังครับ
โอ้ยไปอ่ะคุณล่า
ไปดูหน้าบ้านกันนะครับทีนี้นะครับ
กลับ โอ้
ที่หน้าบ้าน
กับฐานนะฮะ โอ้ ร่วมแรงแข่งขันนะครับ โอ้ ในที่สุดนะครับงาน งานเสร็จเร็วไวนะครับ เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เอฟ ซี นะครับผมมีเวลามากลับกล้องนะครับต้องกลับตอนนี้นะฮะกลับให้ดูตอนที่เสร็จแล้วนะฮะเพราะว่ามือเปื้อนแล้วก็ส่งปูนอยู่ข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปงานให้ฟังนะ ก็นี่แหละครับร่วมแรงแข่งขันนะครับ พากันทำ โอ้ร้อนก็ร้อนครับข้างบนฮะร้อนหลังวูดๆเลยครับ หลังแทบไหม้นะ
คนอยู่ข้างบนน่ะ
ครับ
ร้อนเต็มเต็ม อาจไปอยู่ข้างล่างพี่ยังจะเป็นลมเลย ถ้ารู้ว่าจะเป็นลมอยู่เลยอ่ะ
ถูก <laughs> นะครับ ตากแดดอุณหภูมิใน ยิ่งกว่าโทรศัพท์อีกนะครับ adisorn นะครับร้อนวุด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 เลยนะครับตอนนี้นะฮะ <sighs> ก็ นี่นะครับอัปเดตนะฮะ นี่นะครับ ถึงเชื่อมต่อกับตัวเก่านะครับพี่ๆนะฮะเชื่อมต่อกับตัวเดิมเนาะ เทคานนะครับตัวนี้ใช้เยอะมากนะครับตักจนแบบ ไม่เต็มสักทีนะฮะลึกนะครับ ลึก นี่นะฮะ ตั้งตั้งแต่อ่าศาลาสังกะสีนะครับลงมาตรงนี้เด้อนะครับอ่ะก็ขอบคุณนะครับคลิปนี้นะฮะ เป็นกำลังใจให้ช่อง adisorn sakonnakhon ช่องนุกกี้คาวาอินะครับใครยังไม่กดกดติดตามให้หน่อยนะครับนะดันดันพวกเราด้วยนะฮะ โอ้ เดี๋ยวพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปหน้าบ้านนะฮะ
หน้าบ้านมีนิดเดียวไม่ใช่เหรอ
หน้าบ้านนิดเดียวครับ อันนั้น ตอนนี้พี่เฟื่องก็พออันนั้นเนาะพี่ ร้อนเหมือนกันนะครับเหงื่อโชกนะครับ จะเป็นลมพี่เฟื่องบอก
เอฟ ซี หมดแล้วบอกค่ะ เพิ่งไปล้างมือ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูแลน้ำมานะให้ด้วยเด้อครับคาราบาวครับอันนี้นะครับขอบคุณเด้อครับเด้อนะครับขอบคุณอ่า มิตรไมตรีที่มอบมาให้นะครับ ก็ adisorn ก็ได้รับแล้วนะ
สวัสดีนะคะ
อ่ะก็ขอบคุณคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon ช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับสวัสดีครับ
ใช่